คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมาอัปเดตข่าวสาร AI จากทาง Anthropic กันนะครับ ล่าสุดเลยนะครับวันที่ 17 นะครับทาง Anthropic เนี่ยได้ทำการปล่อย Claude Sonnet 4.6 ออกมานะครับ บอกเลยว่า Dev เนี่ยคือฮือฮามากนะนะครับ เพราะว่าเขาได้ทำให้ตัว Sonnet 4.6 เนี่ยคือมี Context Window จากเดิมที่หลักแสนเนี่ยตอนนี้เป็นหลักล้านแล้ว โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับถูกอัปเกรดขึ้นมาจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับทีนี้จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าความสามารถใหม่ของ Claude Sonnet 4.6 เนี่ยคือมีอะไรบ้างนะครับถ้าใครคิดว่ารุ่นก่อนเก่งแล้วนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้เก่งกว่ารุ่นก่อนนะครับซึ่งมันมาพร้อมกับความสามารถที่ก้าวกระโดดจนแซงหน้าแม้กระทั่งรุ่นพี่อย่าง Opus 4.5 ในหลายด้านเลยนะครับก็มาดูกันว่ามีอะไรเด็ดบ้างนะครับผมเรื่องแรกเลยนะครับก็คือการเขียนโค้ดระดับเทพนะอันนี้บอกเลยว่า Dev เนี่ยชอบแน่นอนนะครับซึ่งจากการทดสอบนะครับเขาบอกว่านักพัฒนาที่ได้ลองใช้เนี่ยคือเทใจให้ Sonnet 4.6 เหนือกว่า Sonnet 4.5 แล้วก็ Opus 4.5 ด้วย เรื่องแรกเลยก็คือมันไม่ขี้เกียจนะครับสามารถทำตามคำสั่งได้แม่นยำนะครับแล้วก็ไม่เขียนโค้ดเว่นเวอร์ด้วยก็คือไม่ over engineering นะถ้าใครใช้ AI เนี่ยก็อาจจะเคยเจอปัญหานี้ก็คือบางทีเนี่ยเราสั่งให้มันทำแบบเล็กๆ ใช่ไหมแต่มันไป over engineering นะครับผมแต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยเขาบอกว่านี่แหละเขียนโค้ดแบบว่าไม่ over engineering ไม่เว่นเวอร์นะครับทีนี้ต่อไปก็คือแก้บั๊กเก่งขึ้นนะครับSonnet 4.6 เนี่ยก็คือเข้าใจบริบทโค้ดได้ลึกซึ้ง และก็รวม logic ได้ดีกว่าเดิมนะครับและก็ใครที่เป็น iOS Dev เนี่ยถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะก็คือมันเขียนโค้ด Swift ได้โครงสร้างดีเยี่ยมนะครับใครเป็นสาย Swift ก็น่าจะชอบกันนะครับจากนั้นเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์แทนมนุษย์นะครับซึ่ง Sonnet 4.6 เนี่ยคือไม่ได้แค่คุยโต้ตอบนะครับแต่ว่าทำงานบนหน้าจอแทนเราได้จริงอย่างเช่นมันสามารถคลิกเมาส์พิมพ์คีย์บอร์ดใช้โปรแกรมอย่างพวก Chrome หรือว่า VS Code ได้เหมือนคนเลยนะครับแล้วก็จัดการงานเอกสารซับซ้อนได้ด้วยนะอย่างเช่นแบบกรอกฟอร์มหลายขั้นตอนหรือว่าดึงข้อมูลข้ามแท็บได้ในระดับใกล้เคียงมนุษย์เลยนะครับผมจากนั้นนะครับก็คือ Claude Sonnet 4.6 เนี่ยเป็นนักวางแผนกลยุทธ์ระยะยาวนะครับเพราะว่าเขาได้ให้ Context Window มา 1 ล้านโทเค็นเลยนะครับมาพร้อมกับความสามารถในการให้เหตุผลขั้นสูงด้วยนะครับก็คือการที่มันมี context window 1 ล้านเนี่ยหมายถึงว่ามันสามารถวิเคราะห์เอกสารสัญญาหรือว่า code base ขนาดใหญ่ได้แบบสบายเลยนะครับผมจากนั้นก็คือมันสามารถคิดแบบนักธุรกิจได้นะครับไอเนี้ยคือเขาทดลองนะจำลองแบบธุรกิจซึ่ง AI เนี่ยมันสามารถวางแผนยอมลงทุนหนักช่วงแรกนะฮะเพื่อกวาดกำไรช่วงท้ายจนชนะคู่แข่งได้สุดยอดเลยนะครับทีนี้ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของรสนิยมดีไซน์นะเขาบอกว่า Claude Sonnet 4.6 เนี่ยคือ รสนิยมเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเป็นเลิศเลยนะครับ ใครที่เป็นสาย Front End เนี่ยต้องปลื้มแน่นอนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ทำหน้าเว็บได้สวย Layout ได้เป๊ะ มีรสนิยมคือแบบ perfect design taste เลยนะครับ งานนี้แบบจนแก้น้อยลงนะ เออ เดี๋ยวว่าจะมาทดลองกันนะครับ จากนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ใหม่เอาใจคนทำงานนะครับ ก็คือเรื่องแรกจะเป็น Excel integration นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อข้อมูลภายนอก อย่างเช่น พวกข้อมูลหุ้นการเงิน เชื่อมต่อเข้า Excel ได้โดยตรงผ่าน MCP connectors นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประหยัดกว่านะครับ ก็คือ Claude Sonnet 4.6 เนี่ย มันได้ความฉลาดระดับ Opus 4.5 นะครับ แต่จ่ายในราคา Sonnet นะครับผม จากนั้นนะครับ จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะ อันนี้เขาบอกว่า Claude Sonnet 4.6 เนี่ย คือเราสามารถใช้งานแบบสบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่ามีการทดสอบแล้วว่าปลอดภัยเท่ากับหรือว่ามากกว่ารุ่นก่อน และก็ป้องกันการโจมตีแบบ prompt injection ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ สรุปนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการผู้ช่วยที่เขียนโค้ดเก่ง วางแผนงานซับซ้อนได้ และก็ช่วยงานเอกสารยุ่งยากได้จริงเนี่ย Claude Sonnet 4.6 ก็คือคำตอบเลยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งบนหน้าเว็บแล้วก็ API แล้วนะครับใครที่ใช้ Windsurf นะเดี๋ยวผมพามาดูสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าถ้าเรา search มานะว่า 4.6 เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเนี้ยมี Claude Sonnet 4.6 มาแล้วเห็นป่ะตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ เสียทีละ 2 เครดิต แล้วก็จะมีตัวนี้4.6 1 million context window ก็จะเสียทีละ 6 เครดิตนะครับผม โอเคนะ นี่แล้วก็จะมีตัว thinking นะครับ thinking 1M ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ตรงนี้นะครับผม โอเคนะอ่ะทีเนี้ยผมก็อยากจะมาทดสอบให้ทุกคนดูเหมือนกันนะครับ จริงๆก็จากที่พูดมาเมื่อกี้ที่บอกว่าไอตัว Claude Sonnet 4.6 เนี่ย มันมีรสนิยมดีไซน์เป็นเลิศนะฮะ ผมก็เลยอยากจะมาทดลองงาน Front End ดูว่ามันจะแจ๋วจริงไหมเออนะครับ เดี๋ยวผมไปสร้างโฟลเดอร์ก่อน อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ให้มันทำการออกแบบหน้าเว็บนะ ลองงาน Front End กันนะครับ ตรงนี้ผมมี prompt แล้วนะครับนี่นะฮะโอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะเลือกใช้เป็นนี่เลยนะครับ Claude Sonnet 4.6 นะฮะก็ 2 เครดิตนะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ผมก็จะ enter ไปเลยนะครับผมเขาจะใช้เทคโนโลยีอะไรให้เรานะตรงนี้ใช้เป็น React แล้วก็ Tailwind โอเคนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะแจ๋วแค่ไหนนะครับ โอเค ผมก็จะ run ไปเลยนะครับตรงนี้นะครับให้เราเลือก with 8 beta นะครับ อันนี้ no ไปก่อนแล้วกันนะครับผม นี่นะ เฮ้ย มีในส่วนของ hero section with 3D abstraction illustration ด้วยนะ เออ features grid layout section testimonial section nav bar CTA and footer polish typography spacing and visual hierarchy นะครับ เฮ้ย น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะโอเคครับทุกคนเหมือนจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เขาให้ผม npm run dev นะ เขียนไป 1,700 บรรทัดนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้หลังจากที่นั่งรอมาเนี่ย เรื่องความเร็วในการเขียนโค้ดก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยไม่ได้แบบช้านะ เอออ่ะก็เรียบร้อยผมก็ run เลยแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันเป็นยังไง อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอ้ย ผมชอบตรงนี้ว่ะ เนี่ย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีอะไร เช็ค อ๋อ อันนี้เขาเช็ค error นะครับ โอเค อ่ะ แต่ทีนี้เดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบนึง อันนี้ผมชอบเลยฮะ มีแอนิเมชันแบบเนี้ยรีวิวออกมา เฮ้ย แล้วตรงเนี้ย อันเนี้ย โอ้โห สุดยอดเลย นี่ฮะ เฮ้ย ถือว่าละเอียดอยู่นะเนี่ย มาดูครับด้านล่าง เฮ้ย มันทำดีจริง เฮ้ย เฮ้ย <chuckles> ทุกคนมันทำดีจริง เออ เนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวผมต้องเอาไปใช้แบบให้มันทำ UI เว็บใหม่ดูนะ เออ ว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เออ เฮ้ย แต่แบบเนี่ยมันมีรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะ ทุกคนสังเกตเปล่า ไอ้ด้านหลังอะ เนี่ยคือแบบ เฮ้ย ละเอียดเลยอะ เดี๋ยวลองมาทดสอบ responsive กันดูนะฮะ เหมือน responsive จะมีปัญหาหรือเปล่าตรงนี้นะครับ เนี่ยเมนูไม่แบบปรับนะ เออ นะฮะ อ่ะ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปสั่งเขาแก้ได้แหละ แต่โดยรวมอ่ะ อันนี้ผมรู้สึกว่า โอ้โฮ ใช้ได้เลยอ่ะ เออ นะฮะ ละเอียดละเอียดเนี่ย ดูดิ นะครับผม โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว มันแก้อีกเหรอ อ้าว ยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย อ้าว <chuckles> นึกว่าเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงนะครับทุกคน เออ เนี่ย นึกว่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้มีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมน่าจะยังไม่เสร็จตรงนี้ อ๋อ นี่ไงเพิ่ม pricing มา เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับทุกคน นึกว่าเสร็จแล้ว เออ ใจร้อน ใจร้อนนะฮะ โอเคครับทุกคนก็อันนี้น่าจะเสร็จจริงๆแล้วเห็นป่ะนี่นะครับ Nexus AI SaaS Landing Page อันเนี้ยคือเวลาใช้ AI เนี่ยไม่รู้ทุกคนสังเกตเหมือนผมหรือเปล่านะเขาชอบใช้ชื่อเนี่ยเออไอ้ Nexus เนี่ยนะครับ เอออ่ะ stack ตามนี้นะนี่ฮะ section โอ้โหค่อนข้างละเอียดเลยนะนี่ Design System นะครับเออเนี่ยโอ้โหเขียนโค้ดไป 2,423 บรรทัดนะครับทุกคนเอออ่ะก็มาดูอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้ผมเปิดให้ทุกคนดูอ่ะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอุ้ยนี่ฮะโอ้โหถือว่าทำได้ดีเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีตรงนี้ด้วยเหรอเฮ้ย นะฮะ อันนี้กดได้ไหมไม่ได้นะครับ โอ้โห แต่โดยรวมอ่ะ โอ้ยทำได้ดีจริง ผมคือให้คะแนนแบบให้ 9 เลยอะ 9 เต็ม 10 อะ เพราะว่าถ้ามาเปิดดูอย่างเงี้ย มันยังมีบางส่วนเห็นไหมเออเนี่ย แบบเมนูอะไรยังไม่ค่อยละเอียดนะ แต่ถือว่าอ่ะแบบ 9 เต็ม 10 เออ ถ้าให้ 10 เต็ม 10 ให้ 9 เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะครับ อ่ะ ก็ตามที่เขาเคลมจริงๆนะครับทุกคนเขาบอกว่าไอ้ Sonnet 4.6 เนี่ย มีรสนิยมในการทำ Front End ดี อันนี้ผม เออ ของจริงของจริงนะครับเนี่ย เออ นะฮะ อ่ะ ทีนี้จริงๆจะมีอีกงานหนึ่งผมอยากลองงานแบบ Three.js เออ นะครับว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อ่ะ ก็มาดูงานที่ 2 กันนะ ก็คือเป็นงาน Three.js นะครับทุกคนนี่ ผมก็มี prompt เรียบร้อยนะนี่ฮะ create a high performance 3D background using Three.js and Vite นะครับนี่ โอเค อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้ตัวปกตินะ ไม่ใช่ตัว 1 ล้าน context window นะครับ เออ อ่ะ ก็มาดูกันจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยนะครับทุกคนสำหรับงานที่ 2 นะ งานแรกอันนี้คือแบบ โอ้โห ถือว่าผ่าน เออ นะครับ ผมให้ผ่านเลยงานแรกที่ทำหน้าเว็บนะครับทำ UI front end น่ะ เออ อ่ะ ทีนี้มาดู Three.js กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ โอเคนะ เขาน่าจะเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันอันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูนะฮะ โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้มีปัญหา error นิดหน่อย สั่งให้เขาแก้นะครับ โอเค อ่ะ นี่ โอ้โห มาดูกัน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ธรรมดาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องจัดนะฮะ ทุกคน เฮ้ย มันดีนะเนี่ย มันไม่ธรรมดานะ เออ อันนี้ผมบอกเลยนะฮะ เนี่ย สร้างมาพร้อมกับอันนี้เลยอะ โอ้โห เนี่ย เปลี่ยนสีได้ เฮ้ย ค่อนข้างละเอียดเลยนะ โอ้โห นี่เพิ่ม particle นะฮะ เนี่ย โอ้โห สุดว่ะ นะฮะ สุดสุดสุด เออ โอ้โห เอาจริงๆครับทุกคน คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะว่า AI ยิ่งแบบเนี่ย นับวันมันยิ่งเก่งนะ นี่คือ Claude Sonnet 4.6 นะครับทุกคน โอ้โห คือเอาจริงๆผมว่านะ ใช้แทนแบบ Opus 4.5 4.6 ก็ได้อะ เออ ถ้าแบบไม่ได้ต้องแบบทำงานอะไรที่มันซับซ้อนมากอะ ผมว่านะงานพวกพัฒนาเนี่ย โปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน Full Stack อะไรเงี้ย ผมว่าเอาอยู่อะสบาย เออ ยิ่งแบบมันมีอันเนี้ย ก็คือมันมีเป็น ตัว 1 ล้าน Context Window ด้วยเนี่ยนะครับเนี่ยโอ้โหแบบจบผมบอกเลยคือ 1 ล้าน Context Window เนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วเอามาทำโปรเจกต์ทำอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคือสบายจริงยิ่งต่อไปอันนี้ผมบอกเลยอนาคตเนี่ยไม่ต้องห่วงมันต้องมี2ล้าน3ล้าน4 5ล้าน10ล้านแน่นอนเพราะมันต้องพัฒนาขึ้นอันนี้ผมเชื่อเลยนะฮะ ก็รอดูนะครับทุกคนและอีกอย่างเรื่องของราคาผมว่านะต่อไปมันอาจจะเก่งกว่านี้แล้วก็ถูกลงเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันต้องมีแบบพัฒนาขึ้นไปใช่ป่ะนะฮะนี่แหละก็สุดท้ายครับก็รอดูนะครับแล้วก็ปรับตัวใช้มันนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นี่แหละมาลองให้ดูนะครับทุกคนก็น่าจะพอเห็นพอรู้สึกแล้วนะว่าเอ้ยมันเก่งขึ้นจริงๆนะครับทุกคนก็ตามนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับโดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ